สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน อันนี้คือน้องมานั่งรอกินวิตามินนะคะ <laughs> นี่ค่ะคุณแม่ลูซี่ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำสมาชิกกัน ตาหวานๆคนนี้คือเชานะคะ ชื่อเชาเชา ส่วนไอ้ลิงอ่ะ ลิงคนเนี้ยชื่อฮันนี่ค่ะ ก็จะดื้อสุดในบ้านเลย นั่งลงหนู นั่งลงก่อน ไม่งั้นไม่ให้กิน นั่งลงค่ะ เก่งมาก ส่วนคนนี้นะคะ ชอบอาบแดดเป็นชีวิตจิตใจ ชื่อน้องจิ๋ว ส่วนคนนี้คุณแม่ของเด็กๆ อ้วนจะอ้วนหน่อย แต่ตอนนี้ก็กำลังให้น้องลดน้ำหนักอยู่นะคะทุกคน ลูซี่ขามองกล้องหน่อยค่ะลูก เอ้ย เนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ย มันจะชอบแบบมีคนมาจุ้นจ้าน อ่ะโอเค พี่ชาว มานี่ค่ะ พี่ชาว โอ้ยหาวง่วงเนาะ ส่วนคนนั้นอ่ะเขาไม่สบายนะคะ เดินไม่ได้ ชื่อบางแก้ว ชื่อแดะ ส่วนคนนี้ นี่ก็อ้วนเหมือนกันนะคะ กำลังให้ลดน้ำหนักอยู่ แม่หมูอย่าบังน้อง อย่าบัง ส่วนคนนี้ชื่อออสตินฮะ ส่วนเด็กคนนี้ เด็กน้อยเนี่ยที่นอนติดพัดลมเนี่ย ชื่อแฮร์รี่นะคะ 2 ปีแล้วแต่น้องตัวโตแค่นี้ ไซบีเรียนเหมือนกันนะคะ ป้าจิ๋วมานี่แล้ว ส่วนคนนี้ชื่อฮันนี่นะคะ ก็คือแบบเด็กเกเรค่ะ คือจะชอบแกล้ง นิสัยแบบดื้อๆ แต่เวลาออกนอกบ้านนางเรียบร้อยนะ เอาเชานั่งลงก่อนค่ะ เชานั่งลงค่ะ นั่งลงเร็ว นั่งลงค่ะ นั่งลง เก่งมาก อ่ะ นี่ค่ะ นั่งลง พี่จิ๋วนั่งลงยังคะ จิ๋วนั่งลงก่อน นั่งลงค่ะ เก่งมาก โอเค อ่ะฮันน่า อ่ะ มันก็จะชอบแบบชอบกิน ชอบแบบวิตามินตัวนี้ นี่ก็คือบำรุงข้อนะคะ บำรุงข้อแล้วก็กระดูก โอเค แม่หมูทำไง ลูซี่ขาอยากกินต้องทำไงลูก ลูซี่อยากกินต้องทำยังไง ฮันหนูกินแล้วอ่ะ ไม่เอา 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 ไม่เอาลูก ไม่เอา หนูกินแล้วลูกค่ะ หนูกินแล้วเมื่อกี้ ไปย้อนดูในกล้องได้ หนูกินแล้ว หนูกินแล้ว หนูอย่าโดดอย่างนี้ลูก โทรศัพท์จะร่วงเนาะ โทรศัพท์มันจะร่วงเนาะ ให้คนอื่นกินมั่งเนาะ ลูซี่ค่ะนั่งลงค่ะ ซี่ต้องทำไงคะ อยากกินต้องทำยังไง ขอมือค่ะ ขอมือดีๆค่ะ เออ โอเค ขอมือค่ะ ขอสวยๆค่ะลูก เออ เก่งมาก เก่งมาก จิ๋วไปฉี่ข้างนอกไป ไป ไป ไปฉี่ ไปฉี่ เฮ้ครับ นี่ครับ งับมือแม่ซะเลย ก็คือปกติก็ทุกวันก็คือจะตื่นเช้าอะมาถึงบ้าน อะ ไปข้างนอกกันไป ไป ไปไหม ไป ไปฉี่กันไป มาดูนะคะว่าแบบเด็กๆมาทำอะไรกันบ้างตอนเช้า เนี่ยก็จะเล่นอย่างเงี้ย เล่นกันแรงมากเลยนะเด็กพวกเนี้ย เฮ้ย แม่หมูขา ชื่อเช่าปะ เนี่ยไอตัวเนี้ยตัวน้ำตาลเนี่ยฮันนี่เนี่ยก็คือดื้อแบบชอบแกล้งอะ นางแค่ขี้แกล้งไม่ได้แบบมีพิษมีภัยอะไรนะคะ แอไม่เอาค่ะลูกลุกขึ้นเลย เนี่ย ก็จะปล่อยให้เขามาทำแบบกิจวัตรประจำตัว อุ้ยลูซี่ขาวจังเลยค่ะ ลูซี่ขาวมากเลยค่ะ แฮออกมาเร็ว แฮปะ แม่ไปข้างนอกแล้วนะ บ๊ายบาย ออตินฮะ แม่ไปแล้วนะฮะ แฮครับ แม่ไปแล้วนะ ไปลูซี่ไป ไอ้จูชี่ เนี่ยขวดร่วงหมดแล้ว น่ะก็จะแบบมาเล่นกันแบบ ลูซี่ขาปะ ลูซี่ เจ้าอ้วนแม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ <laughs> คือแบบเพิ่งอาบน้ำให้พวกนางนะคะ ได้ประมาณเกือบอาทิตย์แล้ว วันเสาร์วันศุกร์นี้ก็จะแบบอาทิตย์หนึ่งแล้วที่อาบน้ำให้ อาบเองนะคะ ปวดหลังเลย ปวดหลังไปอาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะ เนี่ยก็จะแบบมานั่งชมวิวนะคะ สูดบรรยากาศ คือที่เห็นเนี่ยมีแต่ตัวเมียนะคะ เอ้ย ใช่ มีแต่ตัวเมีย ตัวผู้อ่ะไม่ค่อยออกนะคะ จะอยู่ในบ้านมากกว่า ออสตินกับพี่แฮร์รี่นะคะ ไม่ออก แม่หมูมานี่มา อลิซี่ฮะ ลูซี่มา พี่ชาว ชาวอุ้มอุ้มมา ชาวอุ้มอุ้มค่ะ ชาวขา ชาวอุ้มอุ้มมา ชาวอุ้มอุ้มมา ชาว <laughs> อ่ะมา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  ชาวอุ้มอุ้มมามามา อุ้มอุ้มค่ะ อุ้มอุ้มเร็ว หนู อุ้มอุ้มมา อุ้มอุ้มมา เร็ว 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 อุ้มอุ้มมา ชาวอุ้มอุ้มค่ะ ฮันฮัน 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 ลูซี่ขา ไปเข้าบ้านกันเด็ก ไป คือแบบมันขึ้นกล้องมา ไอหมูอ้วนอี ปะเข้าบ้านกันค่ะ เสร็จแล้วปะ มาปิดคลิปหน่อยเร็วบ๊ายบาย อีกสองหนุ่มเขาไม่ออกกันนะคะทุกคน ให้มาฉี่ไม่มาเนี่ยปะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายฮัลโหลอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล จิ๋วบ๊ายบายก่อนนะจิ๋วบ๊ายบายจิ๋วบ๊ายบาย ฮัน